มา
โอ้ไล่สด
จ้า มาม่วนจ้า
ทักทายค่ะทักทาย
จ้า จ้ามื้อนี้ ยายต้อยกับสิพามา เที่ยวชม วัดป่าโนนสีทองเพื่อเป็นบุญจ้าเพื่อเป็นบุญ
ว่ามันมีหอยใส่ ว่าคนไหนกินเป็นบุฟเฟ่ต์ใส่จานไหมคะ
นั่นเนี่ย แล้วสองอันนะ
ไปได้ไปได้
บรรยากาศ พี่น้อง